สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imannaraya นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปชมนะคะว่าป้าแอนจะพาไปเที่ยวที่ไหนค่ะ
ไปไหนคุณอ้วนวันนี้
ไปเยี่ยมคุนหมิงคุณคนสวยที่ประเทศจีน นี้
เคยเคยไปแล้วทำไมไปอีกล่ะจ๊ะ
ก็คุนหมิงก็เขาเป็นคนสวยหลายที่แล้วก็ต้องไปเยี่ยมครั้งที่สองภาคสอง คราวนี้เราไปเขาเจี้ยวจือซาน
มีอะไรที่เจียวจือซาน
นะครับ ก็ภูเขาหิมะอากาศเย็นๆ เพิ่มบรรยากาศ ปีที่แล้วเราไปป่าหินคราวนี้เราไม่ไปละทีนี้เราไปเล่น หิมะระหิมะระ
เดี๋ยวติดตามชมคลิปของป้าแอนนะคะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
Yes
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะที่ป้าแอนได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวที่คุนหมิงนะคะ ซึ่งครั้งนี้ไฮไลท์ ของการท่องเที่ยวก็อยู่ที่ภูเขาหิมะเจียวจื่อ ซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ใน มณฑลยูนนานนะคะ ห่างจากตัวเมืองคุนหมิงไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรป้าแอนขอตัดภาพมาที่การเดินทางไปที่ภูเขาหิมะเจียวจื่อเลยนะคะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ในช่วงแรกก็นั่งรถทัวร์นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าป้าแอนมากับทัวร์ค่ะ แล้วก็จะมีการต่อกระเช้าขึ้นกระเช้าสองช่วงด้วยกันนะคะ
ขึ้นแล้วนะครับกระเช้าที่หนึ่ง เจียวจือซาน กระเป๋าที่หนึ่ง อ่า โอ้
เกษียณ เป็นวัย
เที่ยวอย่างเดียว
อ่าดีกัน
ใครยังไม่ผัดกระเทียม
ถนนหนทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยวน่าหวาดเสียวพอสมควรเลยนะคะ
เกาะอยู่
ต่อกระเช้า หลังจากต่อมินิบัสมาแล้ว สวยงามมาก เอาต่อกระเช้าจุดที่สองนะครับ ก่อนจะขึ้นเขา เจียวจือซาน มามามา โอเค สมาชิกเรา พร้อมแล้ว สวยงามมาก สุดยอด เที่ยวหรือว่าดีเด้อ โอ้ ลื่นลื่นลื่น
雪廊下停止冰雪乐园。
ใจเย็นๆ เย็นๆนะจ๊ะ กระเช้าที่
ช่วงที่สอง
ที่สอง
สองครับผมช่วงที่สอง
ช่วงที่สอง
อืม น้องสยามเพิ่มเติมละข้อมูลนิดหน่อย
เออเป็นกระเช้าที่สองนะครับผมพอเราขึ้นไปปุ๊บด้านบนนะครับผมสามารถเดินขึ้นไปได้อีกสามกิโลเมตรนะครับผมเดินขึ้นไปได้สามกิโลเมตรแล้วทางซ้ายมือก็สามารถเดินไปทางน้ำตกหรือว่าลำธารก็ได้นะครับผมมันจะแบ่งออกเป็นสองสายนะครับผม
เดินเท้าเท้าเปล่านี่เหรอสามกิโล
ครับผม ครับผม
ขนาดขนาดยังไม่ถึงกิโลยัง
<laughs> อย่างนั้นเดินทางน้ำตกก็ได้ครับผมแยกซ้ายมันจะมีเดินตรงกับแยกซ้ายเราแยกซ้ายไปทางน้ำตกก็ได้ครับผม
เราจะขึ้นไปให้ถึง
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ใช้
ไม่ไม่ใช้แล้วครับใช้กระเป๋ากระเช้าใหญ่
อ๋อเหรอ ถ้าเราจะขึ้นไปให้ถึงไอ้ลานข้างบนนะคะ
อันนี้เขาไม่ใช้ใช่ไหม
ครับผม
มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆชั่วโมงหนึ่ง
ครับผมก็ประมาณเกือบชั่วโมงอะครับ
จะพยายามเพราะว่า
<laughs>
ลานข้างบนมันสวยๆ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเวลาน้อยก็เหนื่อยเหมือนกันอ่ะ
ที่เห็นเขาเขาเดินไปสะพานหิมะ
สะพานหิมะต้องเลี้ยวซ้ายครับผม สะพานที่มันมีลำธารน้ำตกใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ข้างบนเหรอครับ
ค่ะ
อ่าเดินขึ้นข้างบน
ค่ะ
ใช่ครับผม
โอ้ยถ้าไม่เห็นแม่ลงมาก็รอหน่อยเด้อลูกเด้ออาจจะค่อยๆกระดึบกระดึบ
<laughs> พอดีเราจะทานข้าวสายอะครับผม
ไปน้อยเพราะว่าตั้งใจมาก็อยากขึ้นไปให้
อ่า
กี่พืชแล้วพี่เอก
มันถึงนั่นแหละ
หลายพืชละ
เดินขึ้นไปได้เลยครับผม
ได้กี่ ได้กี่ครั้งนะได้กี่พืช
ก็โอเคใช่
ก็ไปช้าๆค่ะไปค่อยๆไปแล้วก็หยุดบ้าง
มันเสียอย่างตรงที่มันเหนื่อยง่ายครับหิมะ
ใช่มันเหนื่อย
กระเช้าช่วงที่สองขึ้น ภูเขาหิมะเจียวจื่อชานะครับ สวยงามจริงๆ อ้าวเราจะขึ้นไปพิชิต ยอดเขาหิมะ เจียวจื่อชานนะครับ อีก สามกิโลเมตร
พอลงจากกระเช้าช่วงที่สองแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ละค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ จากจุดนี้ไปจนถึง อายอดภูเขาหิมะเจียวจื่อจะเป็นระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ ไปกลับก็ หก กิโลเมตร ซึ่งการเดินขึ้นภูเขาแบบนี้จะใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะท่านผู้ชม ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าต้องเดินไปพักไปค่ะ แล้วก็ใช้ออกซิเจนกระป๋องในการช่วยเรื่องหายใจไปตลอดทางเลยนะคะ ซึ่งป้าแอนก็ไม่สามารถเดินไปถึงยอดภูเขาได้ค่ะ เนื่องจากจำกัดในเรื่องของเวลาแล้วก็สุขภาพร่างกายนะคะ ป้าแอนก็เลยเดินไปสักหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปวิวสวยๆข้างทางตามที่ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมนะคะ ภูเขาหิมะเจียวจื่อนี่ถือว่าเป็นหิมะที่ใกล้เมืองไทยที่สุดแล้วล่ะค่ะ เพราะอยู่ที่เมืองคุนหมิงมณฑลยูนนานนะคะ ห่างจากประเทศไทยไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะคะ ฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวหิมะก็ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมค่ะ ใครอยากมาเจอหิมะสวยๆ มาเจอความหนาวเย็น อากาศสดชื่นนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อๆไปของป้าแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ